นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อครั้งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เมื่อคาบที่แล้วเราเจอกันไปแล้วเนาะเราก็เราก็รู้จักกันไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่า วันนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยขึ้นมาเรียนคาบบ่ายนักเรียนก็ต้องกินข้าวเที่ยงมากันแล้ว จะทำให้นักเรียนเนี่ยหนังท้องตึงหนังตาก็ต้องหย่อนอ่ะวันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่าอย่าเพิ่งง่วงก็อย่าเพิ่งหลับในรายวิชาของครูนะคะตั้งใจร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูในรายวิชาของครูเนาะโอเคเปล่า
โอเคครับ
โอเคเก่งมาก ในเมื่อคาบที่แล้วหรือครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมอะไรไปบ้างจำได้ไหม
เราได้ทำเอ่อกิจกรรมร้องเพลงครับ
อ่าร้องเพลงร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงที่มีชื่อว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ
อ่านักเรียนคิดว่าในเนื้อเพลงในน้ำไม่ไปน้ำไม่เข้าเนี่ยมีมีเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างยกตัวอย่างสิ
เกี่ยวข้อง กับความเจริญรุ่งเรืองครับ
อ่าความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อะไรอีกคะ
ความอุดมสมบูรณ์
อ่าความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อะไรอีก
บ้านเมืองสงบสุขครับ
บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นอ่าแล้วก็นักเรียนเนี่ยคิดว่าบ้านเมืองสงบสุขและร่มเย็นได้เนี่ยเป็นเพราะใครเอ่ย
เป็นเพราะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ
อ๋อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอ่ะแล้วท่านเนี่ยในสมัยของท่านเนี่ยเป็นสมัยใดคะ
เอ่อท่านอยู่ในสมัยสุโขทัยครับ
อ่าสุโขทัยเก่งมากเลยค่ะนักเรียนปรบมือให้กับตัวเองด้วยอ่าวันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยก็จะพาความรู้แล้วก็องค์ความรู้ดีๆเนี่ยหรือกิจกรรมสนุกๆเนี่ยมาให้กับนักเรียนนะคะได้ร่วมกันทำนะคะอ่าวันวันนี้คุณครูก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับอ่าการอธิบายหลักการวิเคราะห์คุณค่าของวรรณกรรมแล้วก็วรรณคดีแล้วก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับคุณค่าที่ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะแล้วก็อ่ะวันนี้คุณครูมีเอกสารประกอบการเรียนเนาะนี่นะคะเอกสารประกอบการเรียนเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะอ่ะหัวหน้าห้องค่ะคนไหนหัวหน้าห้องคะ
ผมครับ
อ๋อหัวหน้าห้องมารับไปแจกเพื่อนกันคนหนึ่งชุดเลยมีกิจกรรมให้ทำเล็กๆน้อยๆร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ครูก็จะมีใบงานกิจกรรมคุณค่าจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราเรียนกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายในใบงานกิจกรรมกันนะคะ
ครับผม
อ่ามาวันนี้เรามาเรียนกันเลยดีกว่านะคะนักเรียนวันนี้คุณครูนำความรู้ดีๆมาให้นะกับนักเรียนได้เรียนรู้กันอีกมากมายเลยมาอย่ามัวรอช้าไปกันเลยอ่ะ มา เรามาเรียนกันเลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายหลักการคุณค่าของวัน คุณค่าของวรรณคดีและก็วรรณกรรมนะอ่าคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยสามารถจะวิเคราะห์คุณค่าออกมาได้เป็นทั้งสี่ด้าน หรือว่าสี่ประเด็นด้วยกัน ก็คืออ่ะด้านที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้านของวรรณศิลป์ วรรณศิลป์อ่ะด้านเนื้อหา ด้านสาระสังคมและก็วัฒนธรรม ต่อไปเป็นการนำไปใช้การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง แล้วก็ทางด้านวรรณศิลป์เรามาดูด้านแรกเลยด้านวรรณศิลป์ก็คือความงดงามความไพเราะของบทประพันธ์นั่นเอง ซึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยเลือกคำการใช้สำนวนที่ได้รสได้ความหมายเนาะแล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยกระทบจิตใจของผู้อ่านด้วย เป็นไปในเชิงสร้างสรรค์เชิงสร้างสรรค์แล้วก็มีกลวิธีในการแต่งที่มันน่าสนใจนั่นเอง อ่าจากนั้นเนี่ย ในการแต่งของกวีเนี่ยนะถ้า บทประพันธ์บทใดเนี่ยมีความไพเราะเพราะพริ้งเนาะแล้วก็ ในในบทประพันธ์เนี่ยก็จะดูในด้านวรรณศิลป์เนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเลยก็จะมีอย่างเช่นการเล่นคำการเล่นคำซ้ำแล้วก็การใช้ภาพโพสต์อ่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ ทำให้นักกวี ของบทประพันธ์นั้นๆเนี่ย ดูมีความแบบน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมคะนักเรียน
ใช่ครับ
อ่า เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าตัวอย่าง นี่ครูนำตัวอย่างมา อ่ะนักเรียนช่วยกันอ่านได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าโอเคช่วยกันอ่านเนาะครูจะชี้ให้ละกันอ่ะ หนึ่งสองสามไป
กูได้ตัวเนื้อตัวปลา กูเอามาแก่พ่อกู
นักเรียนสังเกตนักเรียนสังเกตเห็นอะไรในบทพันธ์นี้
คำซ้ำครับ
อ่าถูกต้องเก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำซ้ำค่ะอย่างเช่นอ่ะ อย่างเช่นเห็นไหมตัวตัวเนื้อตัวปลาอ่ะอย่างเช่นคำนี้ล่ะบำเรอเนี่ยอย่างเช่นคำว่าได้เลยอันนี้ใช้คำเปลืองมากคำว่าได้ได้ ได้ช้างได้งวงได้ตัวได้นางได้เงินได้ทองคำว่าได้ ในคือคือนักกวีเนี่ยใช้คำเปลืองมากๆใช้คำเปลืองในที่นี้เนี่ยเป็นทำให้ดูมีเสน่ห์ในบทประพันธ์ของเขาเห็นไหมคะทำให้ดูมีเสน่ห์ดูน่าอ่านดูแปลกใหม่อ่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบทประพันธ์นี้เลยนะคะนักเรียน
ครับผม
อ่า อ่าต่อมา อ่าเป็นในด้านเนื้อหาเราดูด้านเนื้อหากันด้านเนื้อหาเนี่ยก็คือสาระของผู้อ่านได้รับสาระที่ผู้อ่านเนี่ยได้รับ แล้วคืออาจจะเป็นความรู้ก็ได้หรือเป็นข้อคิดก็ได้นั่นเองนะคะอ่าแล้วมาดูตัวอย่างบทประพันธ์กันที่คุณนำมาอ่ะ อ่ะนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าเนื้อหาสาระในบทประพันธ์เนี่ยมันก็คือเหมือนหมายถึงว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านได้ไปออกรบออกรบกับขุนสามชนหรือศัตรูของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองฉอดนะอ่ะเขาบอกว่าพ่อพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเขาบอกว่าท่านเนี่ยได้ไปชนะ ศึกสงครามนี้มาจนทำให้ อ่าจนทำให้ขุนสามชนเนี่ยพ่ายแพ้ไปอ่ะ ไหนนักเรียนสังเกตไหมว่า คุณครูบอกว่าอ่ะ อ่าทำไมอ่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยชนะใช่ไหมแต่ทำไมในบทประพันธ์เนี่ยไม่มีคำว่าชนะเลยใช่ไหมคะนักเรียน
ใช่ครับ
อ่า ครูจะบอกให้ว่าอ่ะคำว่าชนะในที่นี้ของสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาจะใช้คำว่าแพ้
อ๋อ
อ่าใช้คำว่าแพ้แต่ ในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะใช้คำว่าพ่ายเนี่ยหมายถึงแพ้ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเค อ่ะเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยจดไปเนาะดูต่อไปเป็นด้านสังคมและก็วัฒนธรรม ในด้านสังคมและก็วัฒนธรรมเนี่ยเราจะสะท้อนให้เห็นถึงสังคมในแต่ละยุคสมัยนั่นเองสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างล่ะสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับอ่า อ่าอะไรนะ วัฒนธรรมเนาะประเพณีความเชื่อแล้วก็ค่านิยมใน ในสมัยในในสังคมนั้นๆอ่ะต่อมา เป็นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือผู้อ่านเนี่ยนำความรู้หรือแนวคิดที่เราได้รับเนี่ยจากวรรณคดีและวรรณกรรมต่างๆหรือจะเป็นคำสอนต่างๆเนี่ยนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ
ครับผม
อ่าเอาวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมีบทประพันธ์เกี่ยวกับหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันอ่านนะคะแล้วก็ เมื่ออ่านจบเนี่ยคุณครูอยากรู้ว่าเออนักเรียนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรเนาะเกี่ยวกับ บทประพันธ์ที่ครูนำมาในวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอติดก่อนนะคะ อ้าวนักเรียนวันนี้เห็นไหมบทประพันธ์ที่ครูนำมาในวันนี้เป็นบทประพันธ์เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งครับ
อาจะจะเรื่องหลักที่หนึ่งอ่ะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มอ่านกันเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านด้วยเสียงดังฟังชัดนะคะเสียงดังฟังชัดเนี่ยไปถึงหน้าโรงเรียนนู่นเลยนะคะนักเรียนโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเยี่ยมมากอ่ะเรามาเริ่มอ่านบทประพันธ์กันเลยนะคะคุณครูจะให้สัญญาณนะคะเรียนพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะสามสี่
ได้ตัวเนื้อตัวปลาเอามาแก่พ่อ ได้หมากส้มหมากหวาน อันใดกินอร่อยดี เอามาแก่พ่อ ไปตีหนังวังช้างได้ เอามาแก่พ่อ ไปทะบ้านทะเมือง ได้ช้างได้งวง ได้เงินได้ทอง เอามาเวนแก่พ่อ
อ่าเยี่ยมมากเลยนักเรียนปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ โอเค อ่านักเรียนนักเรียนคิดว่าเนี่ยบทประพันธ์ที่คุณนำมาในวันนี้เนี่ยนะคะเรียนมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับบทประพันธ์นี้บ้างคะ
ในบทประพันธ์นี้ก็มีความรู้สึกไพเราะครับ
อ่ามีความไพเราะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย
เอ่อมีความที่เข้าใจง่ายครับ ไม่ซับซ้อน
อ่าเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเห็นไหมประโยคเนี่ยจะเป็นประโยคอ่าใจความเดียวนะคะที่แบบว่ามันมันไม่ซับซ้อนเนาะอ่านง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคอ่านง่ายไม่ซับซ้อนแล้วนักเรียนคิดว่าเนี่ยศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนคิดว่าอ่า มันปรากฏคุณค่าในด้านใดบ้างคะในเนื้อหาของศิลาจารึกเอ่ย
เอ่อปรากฏคุณค่าในด้านของเนื้อหา
อ่าเนื้อหาสองล่ะ
ด้านวรรณศิลป์ครับ
อ่าวรรณศิลป์แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็น่าจะเป็นด้านสังคมครับ
อ่าด้านสังคมโอเคถูกต้องเยี่ยมมาก วันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเล็กๆเนาะเกี่ยวกับอ่า ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมาเล่าให้กับนักเรียนได้ฟังกันนะคะเผื่อให้นักเรียนเนี่ยนำไปเรียนรู้นะคะในรายวิชา อื่นต่อๆไปเลยนะคะอ่าเรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าเขาบอกว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนี้นะคะเป็นเขาบอกว่า เอ่อ มีสันนิษฐานว่าเป็นพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนรามคำแหงท่านเนี่ยเป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตแล้วก็พระนางเสืองเนาะเมื่อท่านอายุได้สิบเก้าพรรษาเนี่ยท่านได้ไป รบกับขุนสามชนที่เมืองชอดเมื่อท่านได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยท่านเนี่ยก็ได้ กลับมาที่เมืองแล้วก็ได้ พระบิดาเนี่ยพระราชทานพระนามให้ว่ารามคำแหงนั่นเอง ซึ่งเมื่อเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย มี พระสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านเนี่ยได้ไปค้นพบหลักศิลาจารึกนี้ขึ้นก็เอานำไปไว้ที่หอสมุดแห่งชาติหรือตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะ สถานแห่งชาตินั่นเองในจุดหมายของการแต่งของเรื่องของของเรื่องราวเกี่ยวกับศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีความสำคัญที่มันเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองเนาะความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ การผลิตอักษรไทยแล้วก็สภาพบ้านเมืองอะไรประมาณนี้แล้วก็กล่าวถึงการสดุดีอ่ะการสดุดีของพ่อขุนรามแห่งมหาราชแล้วก็ยัง ในในบทประพันธ์เนี่ยในคำประพันธ์ที่เขาแต่งขึ้นมาเนี่ยนี่นะ เห็นไหมบอกว่าเป็นรอยแก้วบรรยายโวหารอ่ารอยแก้วบรรยายโวหารเนี่ย เป็นอะไรที่มันไพเราะเนาะนะคะนักเรียนไพเราะมากๆเลย แล้วก็ ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ในในมันจะมีมันจะมีด้วยสามตอนในการที่เขา เอามาให้ให้กับนักเรียนได้ได้เรียนกันนะคะบอกว่าตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็น พระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็เกี่ยวกับพระราชประวัติตั้งแต่ยังแรกจนถึงจนถึงโตเลยนะคะแล้วก็ในตอนที่สองเนี่ยเขาบอกว่า เป็นเกี่ยวกับอ่า สภาพบ้านเมืองของสุโขทัยอ่าการใช้ชีวิตสังคมการเมืองการปกครองอะไรประมาณนี้อ่าการชีวิตของความอยู่ของคนในในสมัยนั้นนะนะแล้วก็ในตอนที่สามด้วยกัน เป็นเนื้อหาสดุดีเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยกล่าวถึงว่าการที่การที่ท่านเนี่ยขยายอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเลยโอเคเปล่า
โอเคครับ
อ่า อ่าเมื่อกี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกันไปแล้วเนาะอ้าววันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมกิจกรรมเนี่ยมีชื่อว่ากิจกรรมหนึ่ง สอง สามอันนักเรียนก็สงสัยว่ากิจกรรมหนึ่ง สอง สามเนี่ยคืออะไรคะคุณครูอ้าววันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมหนึ่ง สอง สามนี่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นบัตร บทประพันธ์ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็จะมีบทประพันธ์ของแต่ละ ของแต่ละตอนของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมาให้กับนักเรียนเนี่ยได้ได้คิดวิเคราะห์กันนะคะว่าบทประพันธ์ที่ตัวเองได้รับเนี่ยเป็นตอนที่เท่าไหร่ของหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งอ่ะคุณหัวหน้าห้องมารับไปแจกเพื่อนๆค่ะ
ครับผม
อ่ะโอเคนะคะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยพลิกไปด้านหลังของ อ่ะพลิกไปด้านหลัง แล้วก็เขียนคำว่าอ่ะตัวเองได้รับวันเท่าไหร่ก็อ่านก่อนนะคะนักเรียนอ่านก่อนแล้วก็พลิกไปเขียนว่าได้รับตอนที่หนึ่งตอนที่สองหรือว่าตอนที่สามนะคะโอเคไหม
โอเคครับ
อ่าเริ่มจับเวลา อ้าวเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียน
ใช่ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ <coughs> มาเรามาร่วมกันเฉลยดีกว่าว่า ในบทประพันธ์ที่ครูได้รับเนี่ยอยู่ตอนใดกันบ้าง
ครับผม
อ่าเรามาดูเลย อ่ามาอันแรกเลยครูจะไม่อ่านแล้วเนาะครูก็ นักเรียนก็น่าจะเข้าใจกันบ้างพอไปบ้างแล้วนะคะอันในตอนที่หนึ่งเป็นสี สีน้ำตาลอ่ะตอนหนึ่งบัตรเป็นสีน้ำตาล เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นในตอนที่หนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลนะคะอยู่ในตอนที่หนึ่ง แล้วก็ ในตอนที่สองจะเป็นบัตรสีเขียวใครได้สีเขียวใครยกมือขึ้น
ผมครับ
อ๋อได้สีเขียวถูกไหมคะนักเรียนตอบถูกไหม
น่าจะตอบถูกครับ
อ่าตรวจให้ถูกตอบให้ถูกนะคะอย่าโกงครูนะคะ
ครับผม
อ่า แล้วก็อันนี้เป็น ใบที่ สามตอนที่สามนะคะ เป็นกาเป็นตอนที่สามอ่ะใครใครได้ตอนที่สามบ้างใครตอนที่สาม
ผมครับ
อ่าถูกไหมถูกไหม
ครูครับ
โอ้เยี่ยมเลยเก่งมากปรบมือให้กับตัวเองหน่อยทุกคนโอเค นักเรียนเป็นไงกันบ้างคะกิจกรรมที่ครูให้ทำไปกิจกรรมหนึ่ง สอง สามเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับคุณครู
อ่าสนุกดีใช่ไหม อ่ะแล้วข้างหน้าครูยังมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอีกนะคะนักเรียนอยากนักเรียนสนใจไหมคะ
ครับผม สนใจครับ
โอ้นักเรียนห้องนี้สนใจทำกิจกรรมอย่างเดียวเลยโอเค อ่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยอย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อต้นคาบนะคะว่าจะมีกิจอ่าจะมีใบกิจกรรมเนาะให้นักเรียนได้ร่วมกันทำนะคะเป็น คุณค่าจากเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะอ่ะจะเป็นกิจกรรมแบบนี้ อยู่ด้านหลังของเอกสารของเรียนทุกคนเลยนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปอ่านใบความรู้ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งแล้วก็เอานำคุณค่าของแต่ละด้านเนี่ยมาเขียนใส่ไว้ใน ใบกิจกรรมคือจะมีด้านอะไรบ้างอะด้านเนื้อหา ด้านวรรณศิลป์แล้วก็ด้านสังคมเนี่ยเห็นไหมคะ
เห็นครับ
อ่าโอเคตามนี้อ่าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง
เกี่ยวกับ หลักการวิเคราะห์วรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมครับ
อ่าเป็นหลักการอธิบายแล้วก็หลักการวิเคราะห์ของวรรณคดีและวรรณกรรมเนาะแล้วก็วันนี้ครูก็ได้สอนเกี่ยวกับอ่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นเรื่องเรื่องราวคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับศิลาจารึกหลักที่หนึ่งอ่าแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง
ทำกิจกรรมหนึ่งสองสามครับ
อ่าหนึ่งสองสามแล้วก็ได้อ่านบทประพันธ์ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่านบทประพันธ์ไป อ่าวันนี้เนี่ย คุณครูก็ได้มอบหมายงานให้กับนักเรียนเนี่ยได้ไปทำกันแล้วเนาะอย่าลืมไปอ่านเอกสารก่อนที่จะทำใบกิจกรรมนะคะเพราะว่าเราเราต้องอ่านเอกสารก่อนเนาะที่เราจะได้ทำใบกิจกรรมที่ครูมอบหมายให้ได้นะคะนักนักเรียนอ่ะคุณครูก็ไม่อยากให้นักเรียนลอกกันเนาะอยากให้เราเนี่ยไปฝึกอ่านก่อนนะคะฝึกอ่านด้วยตัวเองแล้วก็จะได้นำความรู้ที่เราได้อ่านในในเอกสารเนี่ย มา มาเขียนในใบกิจกรรมนะคะถูกผิดไม่ว่ากันนะคะนักเรียนเพราะเป็นความรู้ที่นักเรียนได้รับเนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะไปสืบค้นอ่ะเกี่ยวกับการอธิบายหลักการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยสามารถไปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตได้เพิ่มเติมหรือใครจะมาสอบถามคุณครูได้เพิ่มเติมเนี่ยเชิญที่ห้องพักครูได้เลยนะคะในช่วงพักกลางวันเลยโอเคไหมคะนักเรียนอ่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะส่งใบกิจกรรม ให้คุณครูในสัปดาห์หน้านะคะอ่ะแล้วก็ วันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ฝากไว้ให้กับนักเรียนนะคะ โอเคค่ะนักเรียน
ครับคุณครู นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู